สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายกมลแสงสว่าง จะมาสาธิตภูมิปัญญาชาวบ้านสานตะกร้าด้วยไม้ไผ่ อุปกรณ์ก็มีโต้มีดตอก อันนี้มีดตอกสำหรับเหลาตอกพลาสติกสำหรับสุบมือ เวลาเหลาเสี้ยนจะไม่ได้ตำมือ เชือกสำหรับมัดด้วย ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่ผ่านการเหลามาแล้ว อันเนี้ยสั้นๆ สองปล้อง พอเราดัดรูปขึ้นมามันจะเป็นลายตั้งแบบเนี้ยจะเป็นตอกสานตอกเล็กๆ อันนี้จะเป็นตอหม้อสำหรับตอกก้นตะกร้าเมจิกสำหรับจุด เวลาเราวัดความสูงอ่ะวัดจากก้นมานี่เราก็จุดไว้ ว่าเราจะเอาแค่ไหนวิธีการสานเป็นทรงรีนะครับ ทรงรีอย่างเนี้ย สานเราก็ตอก5คู่ ตรงกลางนี้เอาไว้เสียบห่วง เนี่ยจะเป็นรวงมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ ตอกสานเนี่ย ทำขี้มันก็รวงมันจะอยู่ตรงกลาง สานลายสอง ด้านยาวจะมีอยู่8คู่ ด้านขวางจะมีอยู่5คู่ พอเราสานไปเสร็จแล้วก็ ใส่ไม้คัดก้นมันด้วยให้มันแข็ง สานเสร็จแล้วเราก็เอาตอกสานเนี่ยมาสานรอบสัก2รอบ วิธีจะขึ้นก็หาเก้าอี้ตัวพอดีที่เราจะนั่งชันเข่าได้ เราก็เอาจับมาแนะกับหัวเข่ากด เราจะเอาประมาณไหนเราก็วัดก้นวัดตรงเนี้ย ตั้งขึ้นมาก็เอาสอเมจิจุดไว้แล้วก็สานตอหม้อ ตอกก้นแล้วก็ใส่ครอบ จะได้ดูสวยงาม ใส่ห่วงมันด้วยเนี่ยห่วงสามแฉกแบบจะสวยงาม นะครับใส่ขอบ ใส่ ห่วงใส่ขอบเสร็จ เอาตอกมัดไว้ก็ไปตากแดดก่อน ให้ไม้มันแห้ง ให้มันเป็นสีน้ำตาล ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปแบบเนี้ย สวยไหมฮะ ฟังแล้วพอจะทำเป็นไหมครับ ถ้าไม้มันแห้งแล้ววันเดียวก็เสร็จ เราก็ทาสีทาเสร็จแล้วก็ต้องตากให้แห้งก่อนนะฮะ อยากให้เป็นวิทยากรก็ติดต่อเบอร์โทร 0817697544 พ่อกำมูลแสงสว่างนี่แหละฮะ สามารถ ติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ